Hey morning ครับทุกคนตอนนี้ เป็นเวลาสิบโมงกว่าแล้วเพิ่งตื่นเพราะว่าเมื่อคืนไป ปาร์ตี้มาหนักมากเลยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Vlog One Day ของอาร์ม เราก็ไม่ได้ทำ Vlog One Day มานานมากแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้อาร์มจะมีอะไรทำบ้าง จะไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กำลังจะไปรับพศ เออพศเราแบบมาจากกรุงเทพไงจะมาทำฟันนะก็ให้เราไปรับที่มอนะเดี๋ยวอาก็ขอตัวขับรถไปก่อนขอตัวไปแว้นแว้นมอเตอร์ไซค์แบบ ปังๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่เดมอนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันบนรถแล้วนะครับเราก็กำลังจะเดินทางนะครับ หลังจากที่เราได้ไปรับกัปตันมาแล้วเราก็ได้กลับมารวมตัวแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราตื่นเต้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ทุกคนนะคือตอนนี้เราหิวข้าวมากเว้ยแล้วแบบ เราไม่ไหวแล้ว เราก็เลยมาขอชาเขียวอเมซอนแบบหนึ่งเม็ดก่อนเราแบบไม่ไหวแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อชาเขียวกันก่อนนะ ไม่ไหวแล้วว่าโอ้ยไม่เนี่ย เนี่ยน้องกัปตันเออเกาหลีไม่ไหว ตอนนี้อยู่ในนี้แล้วนะครับ เราก็รอก่อน ไม่ไหวแล้วหิวข้าวเอาดีๆคือ วันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวมาเลยอะ แล้วเมื่อคืนก็คือไปกินเหล้ามาด้วย <laughs> จะไหวไหมเอ่ย เราก็มาคนขับรถคนเดิมแล้วนะครับ เป็นไงวันนี้ วันนี้ก็ ไม่สากหายแห้งเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูนะว่าเราไปไหนกันอีกบ้างเนาะ ก็ไปเรื่อย ใช่ เอาล่ะครับเพื่อนๆทุกคน หลังจากที่เราแวะปั๊มได้แป๊บหนึ่งนะครับเราก็ มากินข้าวเราเจอร้านข้าวเราก็แวะก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปถึงนู่นใช่ไหม มันจะเสียเวลาเราก็มากินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่านะครับ ง่ายๆ เราเป็นคนแบบกินอะไรง่ายๆ เราต้องมาแลกคูปองก่อนนะฮะ
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำธาร
ราคาเพื่อนๆเฮ้ยเหนื่อยมากแบบ ตอนนี้นะเราก็ถึงไร่เก๊กฮวยแล้วทุกคน แบบดีนะที่ จี พี เอส พาเรามาถูกอะเป็นไงบ้าง
ฮะ
First impression ที่เห็นที่นี่
เออ ก็สวยดีนะ
แต่ว่าใดๆเนี่ยนะก็คือทุ่งทุ่งนาทางมาคือสวยกว่าไม่ไหว
ยัง
ไป เดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปถ่ายทุกคน เอ้ยกัปตันเกาหลีมากอะโชว์กล้องหนึ่งแมตช์ดิ เออ เกาหลีไม่ไหว เออ หน้าอ่อนแล้วนะ แต่แก้มยังไม่อ่อน
แก้มเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นี่กันเลยนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน สวยมากๆแบบประทับจิตประทับใจ นี่นะครับทุกคนคือแบบสวยมากเราต้องแบบต้องได้รูปเลยแหละ ยิ่งเราใส่สีขาวมาด้วยใช่ไหมคือแบบ มันก็จะปังนะครับ เราไปดูกันว่า มันจะสวยขนาดไหนอะทุกคนดู สวย สวยมาก นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีขาวกับสีเหลือง แต่ฝั่งนี้ยังเป็นแบบต้นน้อยๆเราจะพาทุกคนเดินเข้าไปนะครับ แบบ โอ้ my god สวยมาก ทุกคนดูก่อน แบบปังไม่ไหวแล้ว เราจะเหยียบตามเขาไหม เวลาเดินก็เดินระวังหน่อยนะครับ โอ้ยปังมาก ขอดมก่อน อืม ไม่มีกลิ่นเลย <laughs> นี่นะครับทุกคนอยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวดูนะ ปังปังปัง ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับทุกคนแต่ละคนเออแบบปังไม่ไหวดูดิ
มันแบบ feel หัดแดดอะแก
เนี่ย สวยมาก โอ้ my god ร้อน เดี๋ยวเราไปดูรูปแต่ละคนนะครับ ว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ทุกคนดูเบื้องหลังก่อนว่ามันเป็นยังไง อ่า นี่เราก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปยังสถานที่ต่อไปเลยนะครับจะบอกว่าสวยมากทุกคนคือ ได้รูปเยอะมาก แต่แบบลงรูปไม่กี่รูปทุกคนคอยดูนะ แล้วก็ไปดูว่าแต่ละคนจะลงรูปได้แค่ไหนนะครับ อ่ะ คุณเขา เออ ไป เราต้องได้กินน้ำเก๊กฮวยนั่นปะ
เออฉันอยากกินน้ำเก๊กฮวย
ซื้อ <laughs> ที่ไหน ใช่ นี่ไงเก๊กฮวย นี่ไงชาเก๊กฮวย
โอเครับอะไรดี
เอาชาเก๊กฮวยแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
ผมเอาแก้วหนึ่งด้วยครับ
ไปสองเดินขึ้นไปข้างบนหรือยังคะ
ครับผม
ข้างบนไหนคะ
ข้างบนนี่คือจะมีพันไม้มงคลเจ็ดจังหวัดเรามีต้นดอนหญ้าควีนสุรกิจและสำคัญคือมีบ่อบัวอยู่ด้านบนต้นไม้พันธุ์หายาก
ไม่รู้เลย
อยากจะให้เดินขึ้นไปแล้วเดินมารับเก๊กฮวยได้ไหม รสเย็นใช่ไหมเอาเย็นใช่ไหม
เอาเย็นครับ
เอาเย็นค่ะ
รบกวนได้ไหมเดี๋ยวเดินมาอีกรอบนึง
<laughs> จะกลับแล้วครับคุณ
เอาจะกลับ
มานานแล้ว
มานานแล้ว
<laughs>
ต้องมาอีกรอบ
อ๋อครับ
รอ รอวันหยุดเรียนก่อน
<laughs> รอหยุดเรียนก่อนครับ เดี๋ยวมาใหม่ มทสครับ
มทส
<laughs> นี่นะคะทุกคน
น้ำเก๊กฮวย
น่ากิน ครับ ได้ครับ ก็คือพี่เขาบอกว่าสามารถเด็ดดอกมาประดับชาได้ เราก็จัดการเลย โอ้ย ของผมครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะประดับ <laughs>
วางข้างหน้าเลยค่ะวางตรงนี้ค่ะเพิ่มได้
ใช่แบบของปัง อืม สดชื่น ตอนนี้ทุกคน ห้าโมงสี่สิบแล้ว เราติดอยู่บนรถเพราะว่ารถติดมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปเทอร์มินอลกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนจะไปเหมาที่ อีฟแอนด์บอย ตอนนี้นะครับเราก็ เข้ามาเทอร์มินอลเพราะว่าจะมาหาข้าวกินกัน
ใช่ หิวข้าวมาก
<laughs> คือแบบ วันนี้คือเหนื่อยมากๆเลยทุกคน โอ้ my god เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาช็อปกันสักนิดสักหน่อยนะครับเราทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป Eve and Boy กันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปช็อปกันนิดหน่อยนะครับ Vlog One Day ของอาร์มเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากๆเลยทุกคนตอนนี้จะบอกไว้ให้
หนึ่งพันหกร้อยกว่าบาท
รวยไม่ไหว
ว่าเสียงเยอะมาก
เออ มันรวยเนาะใช่ไหมเพื่อนคนรวยแวะกลับไปอาบน้ำพักผ่อนดีกว่ากูไม่ไหวแล้ว
กูไม่ไหวแล้วมึง
จริงๆ ตอนนี้แบบเนี่ยปวดเท้ามากเลยอะเดินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไปกลับไปพักผ่อนกันดีกว่า ทุกคนครับเราก็กลับมาถึงห้องที่เรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยอาจจะบอกว่า <laughs> วันนี้คือเหนื่อยมากๆเลยอะเพราะว่าขนาดออกไปตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามแล้วนะแต่ก็เหนื่อยมากๆเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็น Vlog One Day with me นะครับ ก็ไม่ได้ทำ Vlog One Day with me มานานมากแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก็จะมี Vlog อื่นๆตามมาครับ ช่วงนี้จะลงคลิปบ่อยๆหน่อยให้ทุกคนหายคิดถึงกันนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นขี้เกียจก็เลยหายไปนานหน่อยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิป Vlog แบบนี้นะที่อาร์มพาเที่ยวพาไปทำอะไรต่างๆนี่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาร์มด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีนะครับ